สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาเช็คดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลม ซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศีกุมมิถุนตุลประจำเดือนสิงหาคม 2565 ค่ะ การดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ก็ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ความรักของคนโสดก่อนนะคะ แล้วค่อยไปต่อคนที่มีคู่หรือมีแฟน ความรักคนโสด คนโสดหรือว่าคนที่มีคนคุยๆก็ได้ค่ะ เป็นอย่างไร Ace of Cups The Empress The Sun Nine of Cups Two of Swords ค่ะ เท่าที่ดูคนโสดนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์อยู่นะ เป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ดูแล้วสดใสค่ะ จะมี คุณเป็นคนโสดเนี่ย มันจะมีได้หลายในนะค่ะ ในชาวธาตุลมเนี่ย คือบางคนเนี่ยค่ะ ดูแล้วอ่ะจะเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่าสนใจค่ะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหาค่ะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นคนโสดที่มีความสุขกับสภาวะที่เป็นอยู่ดีแล้ว หรือบางคนอาจจะในความรักของชาวธาตุลมอาจจะมีเรื่องของเพศที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ บางคนนะ บางคนอาจจะมี เพศเดียวกันเข้ามาสนใจค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่า จะมีเสน่ห์แต่ทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามนะแต่ดูแล้วคุณเป็น คนที่จิตใจดีนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่ คนโสดที่อาจจะมีความผูกพันนะคะ ผูกพันอยู่กับคุณแม่หรือผู้ใหญ่ค่ะบางคนก็เลยอาจจะยังโสดอยู่ค่ะ แต่ดูแล้วโดยรวมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนโสดที่มีความที่น่าสนใจ แต่บางคนนะคะ ก็ยังเหมือนยังไม่ค่อยเปิดใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ค่ะ อาจจะยังไม่แน่ใจยังสับสนในตัวเองค่ะ ว่าเหมือนจะมีความรักดีหรือไม่มีดีค่ะ ดูเหมือนเป็นอะไรยังปิดตัวเองอยู่ด้วยนะค่ะ ยังมีบางคนที่เขาเรียกว่ายังปิดตัวเองอยู่ค่ะ ยังไม่เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ แต่ก็ถือว่าโดยรวมแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ละค่ะ เท่าที่ดู น่าจะ มีทั้งอาจจะคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุน้อยกว่าหรือเพศเดียวกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อเนาะ Four of Wands Justice Five of Swords Three of Cups Three of Wands ค่ะ คนโสดบางคนนะคะก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะคือมีเรียกว่าหน้าที่การงานดีหรือเป็นคนโสดที่เขาเรียกว่า มีคนเข้ามาสนใจคุณค่ะจากการที่ได้พบปะสังคมออกไปตอนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อาจจะช่วงที่เป็นเริ่มช่วงของการที่เปิดประเทศค่ะก็จะมีบางคนที่อาจจะได้ พบปะนะคะได้พบเจอคนถูกใจค่ะจากการออกไปข้างนอกบ้านออกไปมีสังคมมีงานเลี้ยงหรือการสังสรรค์พบปะหรือเพื่อนฝูงแนะนำอยู่ในกลุ่มของเพื่อนฝูงก็ได้นะคะค่ะ บางคนก็อาจจะมีคนไกลให้คิดถึงค่ะ ยังเป็นโสดแต่ว่ามีคนไกลที่คุณนึกถึงคิดถึงเขาอยู่ค่ะแต่บางคนเป็นคนโสดที่เขาเรียกว่า ยังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่า พิจารณาดูคนที่เข้ามาเนี่ยตามข้อมูลที่คุณมีอยู่คุณอาจจะดูว่า คือเหมือนคุณจะตัดสินอะไรเนี่ยคุณจะดูใครเนี่ยคุณจะดูได้แบบ เหมือนดูได้เหตุด้วยผลค่ะจะดูใครเนี่ยต้องดูว่า คือไม่ใช่แบบผีผามหรือว่าปุ๊บปั๊บค่ะที่ว่าเจอใครแล้วถูกใจ จะชอบเลยไม่ใช่แต่คุณถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยคุณจะดูแล้วศึกษาดูตามที่คุณมี อะไรที่คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาคุณจะ ดูจากตรงนั้นก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยแต่บางคนนะคะเท่าที่ดูอาจจะ เป็นคนอายุน้อยก็ได้ค่ะอาจจะมีความรัก อาจจะมีคนเข้ามาแต่อาจจะมีอุปสรรค อาจจะเป็นอุปสรรคจากตัวเองเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงค่ะเป็นคนค่อนข้างที่เป็นคนมีนิสัยไม่ยอมคนหรือเป็นคนมีอีโก้อยู่เพราะฉะนั้นน่ะหรือความรักอะไรของคุณเวลาที่มีคุณมีความรักหรือมีใครเข้ามาสนใจเนี่ยอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยกับคุณหรือตัวคุณเห็นขัดแย้งนะคะในเรื่องของความรักกับคนรอบข้างของคุณค่ะ แต่เท่าที่ดูคุณก็ยังใช้เหตุใช้ผลอยู่นะค่ะในการที่จะตัดสินใจที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณก็ไม่ใช่แบบ ที่เขาเรียกว่า ใครเข้ามาก็ได้ชอบก็ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะจะเป็นคนที่ชอบก็ต้องมีเหตุมีผลต้องดู ต้องศึกษากันมาพอประมาณถึงจะ คิดจะตกลงปรงใจได้กับใครมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณยังโสดแต่คุณก็เป็นคนโสดนะคะเท่าที่ดูถ้าอยู่ในกลุ่มคนโสดเนี่ยเป็นคนโสดที่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย มีคนสนใจคุณอยู่เรื่อยๆแหละค่ะแต่มันอยู่ที่คุณน่ะค่ะคุณอาจจะ ยังต้องพิจารณาค่ะหรือบางคนอาจจะมีคนที่ มีผู้ใหญ่หรือใครไม่เห็นด้วยค่ะหรือบางคนในความรักดู กองนี้นะคะของชาวธาตุลมนี่มีครบนะค่ะมีทั้งเสน่ห์ค่ะเพศเดียวกันเพศตรงข้ามค่ะมีทั้งในเรื่องของ ความรักที่มีคนเข้ามาหาค่ะแต่คุณเองกำลังยังตัดสินใจอยู่ถ้าที่ดูคุณก็เป็นคนโสดที่ดูแล้วไม่ได้แห้งแล้งนะค่ะ ถือว่าเป็นคนที่มีคนเข้ามาสนใจอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันค่ะ อยู่ที่คุณนะคะ แต่คุณมักจะพิจารณาใครด้วยเหตุด้วยผลด้วยจากสิ่งที่คุณมีอยู่ค่ะ หรือกำลังดูใครอยู่ค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะ เขาบอกว่า เวลาที่ when it comes to นะคะ matters of the heart เวลาที่มันเป็นเรื่องของหัวใจแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ถูกหรือว่าผิดนะทุกๆช้อย ที่คุณแบบ แต่จะตัดสินใจหรือคุณคิดจะอะไรลงไปเนี่ย มันอยู่ที่หัวใจเหมือนกันค่ะแต่บางคนตัดสินด้วย เหตุผลแต่เรื่องไพ่จะบอกว่าบางทีเรื่องของความรักมันไม่มีถูกมีผิดเพราะมันอยู่ที่หัวใจค่ะ Look inside yourself ลองเหมือนเขาเรียกว่าดูนะคะ ดูภายเข้าไปข้างในภายในตัวของคุณค่ะแล้วดูแล้วว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนี้อาจจะเป็นรู้สึกเกี่ยวกับในเรื่องของความรักค่ะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหนก็ลองดูจิตใจตัวคุณเองนะค่ะ Embrace กอดค่ะเขาบอกว่า เหมือนการกอดซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะได้พบสิ่งที่มันหายไปมันถ้าเราเป็นคนโสดนะคะเรายังไม่เจอใครที่สามารถที่จะเป็นคนที่เรากอดได้เราก็กอดตัวเองก็ได้นะคะกอดตัวเองก็เป็นการที่เรารักตัวเองค่ะเมื่อเรารักตัวเองเราเห็นคุณค่าตัวเราเองเราก็จะได้เจอคนรักที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรา ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ New Love ค่ะแสดงว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยใครที่ได้พบเจอเนี่ยจะเป็นเจอรักใหม่นะคะไม่ใช่เป็นคนเก่าที่วนกลับมาในชีวิตค่ะ Let go of control issues ค่ะเขาบอกว่าปล่อยให้ค่ะมันเป็นสถานการณ์เนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปฝืนอะไรมันค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักใหม่เนาะค่ะ Let your friends help you ค่ะคือถ้าคุณมีปัญหาอะไรค่ะคุณก็สามารถที่จะเหมือนขอคำแนะนำหรือปรึกษาเพื่อนได้นะคะหรือว่าปรึกษาคนอื่นได้เหมือนกันค่ะ ก็จบนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วของความรักของชาวธาตุลมนะคะ The Chariot Nine of Swords Ten of Pentacles Ace of Pentacles Temperance ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะอาจจะดูแล้วเหมือนจะเป็นความรักที่อาจจะต้องมี ห่างกันค่ะ เพราะว่าคนรักอาจจะทำงาน อาจจะทำงานต่างถิ่นต่างที่กับคุณหรือว่าพื้นเพเขาอยู่ต่างที่กับคุณหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้นะคะความรักรู้ ก็เหมือนพยายามยังมีการไปไปมามากันอยู่ค่ะแสดงว่าอาจจะเป็นความรัก คนมีคู่หรือมีแฟนแล้วที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันค่ะแต่ยัง หรือว่าบางคู่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปไหนด้วยกันก็ได้นะคะค่ะ แต่ทำไมถึงได้มีเรื่องคิดมากกังวล อาจจะเป็นในเรื่องของ บางทีความห่าง บางคู่ที่อาจจะไม่ได้เดินทางไปด้วยกันแต่อาจจะอยู่ห่างกันหรือว่าคู่เขามีเกณฑ์ที่จะลักษณะที่แบบ ไปไปมามาค่ะไม่ค่อยได้เจอกันมันอาจจะทำให้คุณ คิดมากกังวลในความสัมพันธ์ค่ะทั้งที่ดูแล้วที่จริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรเขาก็ดูแล้วคือพยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์ค่ะหรือให้มันไปด้วยกันได้ค่ะ เพราะคุณเองนะคะคนมีคู่มีแฟนแล้วเนาะบางคนนะคะที่มีครอบครัวแล้วก็มองว่าครอบครัวจะ มีการเงินในฐานะที่มั่นคงหรือบางคนอาจจะได้คุณอาจจะได้ของขวัญของมีค่าจากคนรักหรือคู่ครองของคุณหรือ ลักษณะนี้มันจะหมายถึงว่าถ้าคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยอาจจะหมายถึงการมีบุตรก็ได้เหมือนกันนะคะคือเป็นสิ่งของที่มีค่าของที่ล้ำค่า หรือนะคะถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญของมีค่าของถูกใจจากคนรักคนค่ะ King of Pentacles Nine of Swords Queen of Cups The Hierophant Eight of Pentacles ค่ะ ก็เท่าที่ดู ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะคนมีคู่มีแฟนแล้วก็มีโอกาสนะคะลักษณะอาจจะได้เจอ ไม่ใช่ได้เจอคือหมายถึงว่าคู่หรือคนรักนะเป็นช่วงที่เขาแบบ อาจจะหาเงินสร้าง ฐานะสร้างตัวตนหรือมีการเงินอะไรที่มั่นคงขึ้นอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าคู่ของคุณนะคะอาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะได้เปย์นะได้เปย์ ได้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของมีค่าของถูกใจค่ะแล้วก็ลักษณะนะคะก็อย่างที่บอกว่าบางทีเป็นความรักที่ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเลยทำให้บางคู่อาจจะมีการเรื่องของการคิดมากแล้วว่ากังวลนะคะเกี่ยวกับในความสัมพันธ์เพราะว่าบางคู่ไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือ อีกในหนึ่งก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะเรื่องของปากเสียง Nine of Swords อยู่กับ Knight of Swords ค่ะ จะอาจจะ ความแต่มองว่าสาเหตุมันมาจากการที่บางทีไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันไกลกันจะทำให้คุณบางทีเขาก็มีเหตุไปโน่นมานี่ทำให้คุณมีเหตุที่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ พอมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วค่ะก็ต่างฝ่ายต่างก็จะอาจจะแบบต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความแบบเด็ดขาดตัดสินใจอะไรแบบใช้อารมณ์นะต้องระวังเรื่องของอารมณ์เป็นหลัก แต่ดูแล้วอะ คือไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะคะค่ะอย่างน้อยอ่ะ ในไพ่พระค่ะคนรักคือคู่ของคุณน่ะ เขาก็ยังดีอยู่หรือความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ค่ะกับคนรักก็ถือว่าอาจจะไม่ค่อยได้พระก็อาจจะไม่ค่อยได้หวานแหววไม่ค่อยได้จูจีหรือว่ามีฟีเจอริงหรือว่ามีแบบอะไรที่มันโรแมนติกอะไรกันมากอาจจะอยู่ด้วยกันแบบที่เขาเรียกว่า อยู่ด้วยกันแบบเข้าอกเข้าใจแบบ ผู้ใหญ่แบบมีเหตุผลค่ะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วน่ะ คู่ของคุณน่ะเขาก็ไม่ไปไหนแล้วค่ะเขาก็ จริงจังหรือว่ามั่นคงกับคุณหรือเขาก็มัวแต่มุ่งมั่นขยันทำมาหากินเพราะฉะนั้นเรื่องวอกแวกเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่มีแต่อาจจะเป็นการมีการห่างกันในเรื่องของการงานที่จะทำให้คุณน่ะมีความกังวลค่ะและระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ แต่ก็ถือว่าคน มีคู่มีแฟนแล้วนะคะถ้าเปิดคนเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานบางคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานค่ะได้แต่งงานเพราะว่ามันก็หมายถึงนี้หมายถึงการที่ได้แต่งงานค่ะ ได้ดูแลครอบครัวค่ะ มี การ อย่างนี้ก็หมายถึง Ace of Pentacles มันก็หมายถึงสิ่งของมีค่าอยู่ในมือมันก็เปรียบเหมือนแหวนเพชรได้เหมือนกันค่ะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะคุณก็จะได้เจอผู้หญิงที่ดีดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีค่ะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ เป็นคนรักที่เป็นคู่ครองที่ดีถือว่าเอาใจคุณดีค่ะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะดูแลครอบครัวคอยห่วงใยคนในครอบครัวนะคะดูแลเสมอ ทีนี้มาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะจะไพ่จะบอกอะไรนะคะ โอ้ค่ะ Secret Admirer นะเขาบอกว่า someone has deeper feelings for you than they are letting on ค่ะแสดงว่า มันมีอะไรที่แบบมีบางคนนะคะเขามีความลึกซึ้งกับคุณมากเลยมากกว่าที่ เหมือนการที่ได้แสดงออกมาแต่ความรู้สึกเขามีความรู้สึกที่ลึกซึ้งชื่นชมหรือว่า เป็นความลับอะไรที่อยู่ในตัวเขาอะนะ trust นะ เขาบอกว่าความไว้ใจนะคะมันจะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นผ่านการยอมรับค่ะ ในทันทีที่คุณยอมรับสถานการณ์อะไรที่มันแตกต่างนะคะมันก็จะมีการ ไปสู่ความไปสิ่งที่ดีเพราะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจค่ะแสดงว่าคุณต้องไว้ใจกันนะคะค่ะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ Time คุณอยากบางทีก็อาจจะบางคู่มันอาจจะหมายถึงว่าการเรียกร้องเวลาจากคู่มากเกินไปค่ะมันก็ต้องให้เวลาเนาะค่ะ ถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะในเรื่องของการ ที่ ต้องใช้เวลาเรื่องความรักแต่ว่าคนมีคู่มีแฟนแล้วคือแสดงว่าคุณก็ต้องให้เวลากับคนรักกับคู่ของคุณค่ะ ต่อมานะคะ เราจะจบกันที่ไพ่ Romance Angel Very soon Passion Reconciliation เขาบอกว่า ในไม่ช้าอะไรที่มันเคยมีปัญหามีความเรื่องของความคลุมเครืออะไรไม่มั่นใจนะคะมันจะมีความชัดเจนขึ้นค่ะ แต่เท่าที่ดูแล้วมันก็เป็นไปในทางที่ดีหรือว่าใครที่แบบ เป็นแฟนกันก็มีเกณฑ์อาจจะไม่นานอาจจะได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันเพราะว่าลักษณะต่อให้คุณเป็นแค่แฟนหรือเป็นคนรักหรือว่า เป็นครอบครัวแล้วคุณทั้งสองคนก็ยังมี passion ต่อกันนะคะยังมีความเสน่หาต่อกันค่ะแต่เขาบอกว่าบางคนนะคะอาจจะมีคนในอดีตวนกลับเข้ามาซึ่งมันก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะสำหรับคนที่ถ้าคุณมีคู่หรือมีแฟนแล้วถ้ามีใครคนในอดีตวนกลับเข้ามาค่ะก็ให้ระวังค่ะเราต้องหนักแน่นแล้วเอามั่นคงค่ะหรือบางทีอาจจะหมายถึงว่า คนคนนี้ค่ะคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่มาจากในอดีตชาติก็ได้เหมือนกันนะค่ะ ก็จบนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วค่ะคลิปนี้นะคะก็จบนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะที่มีความรัก จะมีหรือไม่มีหมายถึงเป็นคนโสดคนคุยคนในทุกสถานะค่ะก็ขอให้มีความสุขกับสภาวะที่เราเป็นรักตัวเองให้เยอะๆนะคะค่ะแล้วความรักอ่ะมันรักตัวเองแล้วมันจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่คุณค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ